ผมรู้ดีอยู่แล้วครับว่าไม้เนี่ยมันไม่ใช่ทรัพยากรที่ดีที่สุดในเกม Minecraft แต่ว่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่ในเกม Minecraft เนี่ยเราก็ล้วนจะสร้างมาจากไม้นะ ไม้เนี่ยมันยังเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบ้านสร้างเรือแล้วก็สร้างเครื่องบิน อันนี้ไม่น่าจะใช่นะ รวมถึงหลายๆโปรเจกต์ที่มันใหญ่ๆเนี่ยส่วนมากเราก็จะใช้ไม้ในการสร้างนั่นเอง มันจะดีไปกว่านี้ไหม ถ้าสมมติว่ามีเพื่อนมาช่วยในการตัดไม้แล้วเราเอาไปสร้างอย่างอื่น แต่ลืมไปว่าเราไม่มีเพื่อน แต่ไม่ต้องเป็นห่วง เรามี add-on ที่จะนำเสนอให้กับคุณ รับรองเลยว่าการตัดไม้ของคุณจะกลายเป็นเรื่องง่ายในทันที
Oh my God! Wow!
และนี่ก็จะเป็น add-on ที่เราทำการได้ลงไว้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะโหลด add-on เจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีวิธีการสอนโหลดด้วยนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องขออธิบายแบบนี้ก่อนนะครับไม่ว่าเราจะใช้ขวานประเภทใดนะครับหรือว่ามือของเรานั่นเอง แต่ว่ามันจะต่างกันที่ความไวเริ่มต้นนั่นเองนะครับแต่ในการใช้มือมันก็ไม่ได้ถือว่าช้าขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองตัดไม้กันเลย เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองตัดไม้กันเลยนะครับว่าจะมีความเร็วขนาดไหนนะครับผมไม่ว่าเราจะมีขวานไม้ขวานหินขวานเหล็กขวานทองหรือขวานเพชรนะครับความเร็วเนี่ยมันก็จะเท่าๆกันเลย แต่ว่ามันจะมีความเร็วเริ่มต้นนะครับผมต้นไม้ทุกชนิดในบนโลก Minecraft เราสามารถตัดทีเดียวแล้วมันร่วงมาหมดได้เลยนะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่า add-on เจ้าตัวนี้เนี่ยต้องมีติดเครื่องเอาไว้แล้วแหละครับมันอาจจะเป็น add-on ที่ช่วยเราได้ไม่มาก แต่มันเป็น add-on ที่ช่วยเราได้ไม่น้อย ไม่ว่าเราจะตัดต้นไม้ต้นใหญ่ ต้นเล็ก หรือว่าต้นซากุระ หรือว่าต้นไม้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในเกม Minecraft add-on เจ้าตัวนี้ก็สามารถตัดไม้ได้ทุกอย่าง ยกเว้นตัดใจจากเขา
Sorry.
อันนั้นมันคงจะไม่ใช่หรอกนะครับ โอเค แต่มันก็มากเพียงพอสำหรับการใช้งานของ add-on เจ้าตัวนี้แล้วสำหรับใครที่กำลังหาวิธีการในการดาวน์โหลด ผมบอกไว้เลยว่าเรารวบรวมมาในคลิปวิดีโอนี้ทีเดียวเลยนะครับ สำหรับวิธีการดาวน์โหลด add-on เจ้าตัวนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ยากอะไรเลย เพียงแค่คุณมีแอปเจ้าตัวนี้นะครับ คุณก็สามารถดาวน์โหลด add-on ได้หลาย ๆ ตัวเลย กดเข้าไปที่แอปได้เลย หลังจากนี้นะครับก็ให้พิมพ์ชื่อค้นหาได้เลยนะครับ และมันก็จะขึ้นตัว add-on ขึ้นมานั่นเองนะครับ ให้เราทำการกดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ แต่ว่าผมทำการกดดาวน์โหลดมาแล้วนะ มันก็เลยไม่สามารถกดดาวน์โหลดซ้ำได้นั่นเองนะครับ พอเราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยทำการเปิดเกมเข้าไปที่ตัว Minecraft ได้เลยนะครับผม มันจะมีสัญลักษณ์ของ Minecraft ขึ้นมานะครับ แค่นี้นะครับเราก็สามารถเอา add-on เจ้าตัวนี้ไปเล่นได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับวิธีการดาวน์โหลด add-on นะครับมันไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ